พาตริก ซัดชัย ไทยเชือดศรีลังกา 1-0 เปิดหัวเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือก วันที่ 25 มีนาคม 2568 เวลา 19:30 น.ตามเวลาประเทศไทย ณ สนามราชมังคลากีฬาสถานการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกนัดแรกทีมชาติไทยอันดับ 97 ของโลกลงสนามพบกับทีมชาติศรีลังกาทีมอันดับ 200 ของโลก เกมนี้มาซาทาดะอิชิอิจัดเต็มนำโดยพาตริกกุสตาฟสัน สุภโชคสารชาติพร้อมด้วยสุพนัทเหมือนตาและชนาธิปสงกระสินกัปตันทีมเริ่มเกมมาไทยพยายามเดินหน้าเข้าไส้และนาที 42 ก็มาได้ประตูออกนำจนได้จากจังหวะบอลยาวที่สุภโชคสารชาติไปแย่งมาก่อนเปิดยาวและโดนสกัดแต่สุพนัทเหมือนตาก็ยังตามไปเก็บก่อนที่พาตริกกุสตาฟสันจะซ้ำเข้าไปให้ไทยนำ 1-0 และเป็นประตูที่ 11 ของพาตริกกุสตาฟสันในนามทีมชาติไทยและจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ครึ่งหลังนาที 49 ไทยเกือบได้ประตูนำห่างจากจังหวะที่สุภโชคสารชาติเก็บตกได้ในเขตโทษก่อนหักข้อยิงด้วยขวาแต่ยังไปชนเสากระเด้งออกมานาที 67 ไทยเปลี่ยนตัวคนแรกด้วยการส่งธีรศักดิ์เผยพิมายลงไปเล่นแทนที่ของพาตริก กุสตาฟสัน นาที 69 ไทยเกือบได้ประตูนำห่างจากจังหวะที่ชนาธิปสงกระสินแทงทะลุช่องให้ธีรศักดิ์เผยพิมายวิ่งมายิงหลุดกรอบออกไปนิดเดียว นาที 70 ไทยเปลี่ยนตัวคนที่ 2 ด้วยการส่งสุพนันท์บุรีรัตน์ลงไปเล่นแทนอิรฟาน ดอเลาะนาที 72 ไทยมาได้ลุ้นอีกครั้งจากจังหวะที่สุพนัทเหมือนตาได้ปั่นด้วยขวาแต่ยังไปติดเซฟประตูของศรีลังกาอีกครั้ง นาที 75 ไทยได้ลุ้นอีกครั้งจากจังหวะที่ชนาธิปสงกระสินแทงทะลุช่องให้สุพนัทเหมือนตาวิ่งมาแปไปติดเซฟอีกครั้งหลังจากนั้นไทยยังพยายามบุกอย่างหนักนาที 81 ไทยมาได้ลุ้นจากลูกเตะมุมที่สุภโชคสารชาติเปิดให้สุพนัทเหมือนตาโขกที่เสาแรกแต่ก็ยังติดเซฟอีกนาที 82 ไทยเปลี่ยนตัว 2 คนสุดท้ายด้วยการส่งเบนจามินเดวิสและปรเมศวร์ อาจวิไลลงไปเล่นแทนชนาธิปสงกระสินและสุภโชคสารชาติช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มเติมจบเกมทีมชาติไทยเฉือนชนะทีมชาติศรีลังกาไป 1-0 เก็บ 3 แต้มแรกของศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกส่วนผลอีกคู่ในกลุ่มเดียวกันเติร์กเมนิสถานบุกไปชนะไต้หวัน 2-1 โปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยจะลงทำการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกนัดที่ 2 พบกับทีมชาติเติร์กเมนิสถานทีมอันดับ 143 ของโลกที่โกเพตดักสเตเดียมเมืองอัชกาบัตประเทศเติร์กเมนิสถานในวันที่ 10 มิถุนายน 2568 โดยจะมีการแจ้งรายละเอียดเรื่องเวลาแข่งขันอีกครั้งและถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี ช่อง 32 YouTube BG Sport และ True Visions